เรื่องเล่าหลังไมค์ Entertainment ขอเสนอ กระหังดง เย็นวันนั้นผมได้มีโอกาสเข้าไปหาตาสุยชาวบ้านหนองบอนอาชีพของแกเป็นพรานป่าแต่ก็มีความรู้เกี่ยวกับศาสตร์มนต์มืดที่วิชาการแพทย์ปัจจุบันไม่สามารถอธิบายได้ ทำให้ผมต้องบากหน้าไปขอพึ่งพรานสุยหวังให้ใช้ศาสตร์ด้านนี้ช่วยเหลือเพราะครูสมชายเพื่อนรักของผมเกิดเจ็บป่วยกระทันหันญาติญาตินำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลอาการมีแต่จะทรุดลงพอจะไล่เรียงเหตุการณ์ที่มีจุดเริ่มต้นมาจากวันที่ผมกับครูสมชายเข้าป่าไปล่าสัตว์พอกลับมาถึงบ้านครูสมชายก็เกิดเจ็บป่วยที่แรกคาดว่าจะเป็นไข้มาลาเรียป่วยมาหลายวันแล้วกินยาก็ไม่หายครั้นพาไปหาหมอตรวจดูอาการก็ได้แต่ยามากินแต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นเลยมีบางครั้งนอนละเมอเพ้อพกพูดถึงแต่เรื่องราวเกี่ยวกับผีป่าผีไพรจนญาติพี่น้องต่างก็เป็นกังวลด้วยเกรงว่าจะโดนของโดนคุณไสยเล่นงานเข้าผมจึงขันอาสานำเรื่องนี้มาปรึกษาตาสุยจะมีวิธีใดช่วยเหลือผ่อนจากหนักเป็นเบาลงได้บ้างตาสุยรับปากจะดูให้และไปนั่งหน้าแท่นพิธีในห้องบูชาพอออกมาจากสมาธิแกบอกว่าครูสมชายโดนมาหนักแต่ถ้าคนยังไม่ตายก็ต้องช่วยให้ถึงที่สุดในตอนเย็นวันนั้นตาสุยได้นำต้มไก่เลี้ยงดูปูเสือผมเป็นอย่างดีตาสุยให้ความเป็นกันเองกับผมมากบรรยากาศเป็นไปอย่างผ่อนคลายในช่วงหนึ่งแกได้ขอให้ผมเล่าเรื่องในคืนที่ผมกับครูสมชายไปนั่งห้างที่โป่งนกเปล้าผมเร่งทบทวนในคืนนั้นเราหวังว่าจะได้เก้งสักตัวมาทำอาหารที่เหลือก็จะทำเนื้อเค็มเก็บเอาไว้กินยามหน้าหนาวเช้าวันนั้นออกเดินทางตั้งแต่เช้าด้วยรถมอเตอร์ไซค์ไปถึงชายป่าและเดินเท้าต่อไปถึงเขากระทูนะ ก็เป็นเวลาบ่ายแก่มากแล้วเราช่วยกันฟันไม้แถวนั้นมาขัดห้างพอเสร็จแล้วจึงพากันขึ้นไปนั่งพักรอกันข้างบนตั้งแต่ตะวันยังไม่ทันจะลับขอบฟ้าลาดินส่วนเรื่องอาหารการกินนั้นได้ตระเตรียมไว้พร้อมแล้วข้าวเหนียวกับเนื้อทอดทำห่อมาจากบ้านเอามากินในมื้อเที่ยงยังเหลือๆถึงกลางคืนหากรู้สึกหิวจนแสบท้องจำเป็นต้องมีตุนไว้บ้างไม่งั้นจะเป็นโรคกระเพาะเอาได้ ยังไม่ทันจะมืดค่ำเราสองคนนั่งกันเงียบกริบต้องแปลกใจกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งมาเดินดุมๆเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มออกมาจากป่าที่รกชักเขาเดินมาบนหนทางเล็กๆกลางป่าอันเป็นทางเดินของสัตว์ผมกระซิบถามครูสมชายว่ารู้จักชายปริศนาคนนี้ไหมครูสมชายสั่นหน้า ลงเอ่ยว่าทั้งผมและครูสมชายต่างก็ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักกับผู้ชายคนนี้มาก่อนที่น่าแปลกใจก็คือเขาสวมผ้านุ่งรัดท่อนล่างแต่เพียงเท่านั้นไม่ถือปืนไม่พกมีดที่แสดงให้เห็นว่าเป็นพวกพราน หรือพวกหาของป่า ไม่มีสัมภาระใดๆติดตัวเลยชายคนนี้เดินมาจากทางไหนและกำลังจะไปที่ใดคงมีแต่เจ้าตัวเท่านั้นที่รู้เราสองคนได้แต่คิดเท่านั้น ก่อนจะละทิ้งความสนใจดึกดื่นค่อนคืนขณะที่เราสองคนกำลังเฝ้ารอให้สัตว์ชะตาขาดเข้ามากินโป่งท่ามกลางแสงจันทร์ส่องลอดพุ่มไม้มาสู่ผืนดินเป็นจุดพราวยังไม่ถึงกับมืดแต่ก็ไม่สว่างนัก ผมขยี้ตาแรงเพราะเห็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มของสัตว์ชนิดหนึ่งมันเยาะย่างเข้ามาจากไกลเป็นใกล้เข้ามาในอาณาบริเวณของโป่งนกเปล้าผมคล้ายจะได้ยินเสียงเคี้ยวเอื้องดังงุบงับจึงใช้ข้อศอกสะกิดเพื่อนร่วมห้างให้เตรียมพร้อมผมเป็นมือไฟฉายอีกคนเป็นมือยิงขณะที่ผมกำลังกดสวิตช์ไฟฉายให้ครูสมชายสังหารเก้งตัวงามพลันรู้สึกผิดปกติเริ่มจากกลิ่นเหม็นฉุนเฉียวแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะสมาธิจดจ่อกับเป้าหมายพลันมีเงาดำลอยวูบวาบผ่านมาจากทางด้านบนและไวเกินกว่าจะหันไปมองได้ทันเห็นเพียงเงาดำวูบหนึ่งและเสียงดังพรึบพรับคล้ายสัตว์มีปีกบินผ่านมันเป็นตัวการทำให้เก้งเตลิดหนีไปเสียก่อนเราได้แต่บ่นกันเองทำไมถึงพลาดได้ไม่รู้คืนนี้เก้งจะเข้ามาอีกเมื่อไหร่เสียงดังผึบผับกลับมาอีก ยอดไม้เกะกะทำให้มองเห็นยากเมื่อพยายามแหงนหน้ามองขึ้นไปพลันก็ต้องตกตะลึงผมรู้สึกร่างกายมันชาไปหมดเมื่อพบว่าเจ้าของเสียงลึกลับมันคือค้างคาวขนาดใหญ่ใกล้ขนาดนี้ถ้าไม่มองเปรียบเทียบขนาดน่าจะพอๆกับชายร่างกำยำคนหนึ่งได้เลยจะผิดตาก็ตรงที่พังผืดหรือก็คือปีกหนังงอกออกมาจนดูเหมือนคนครึ่งสัตว์ปีกเสียงตีปีกบินของมันเป็นตัวการทำให้เก้งเพ่นหนีหายไปก่อนที่จะได้ลั่นไกครูสมชายนึกแค้นใจเจ้าตัวประหลาดไม่สนแล้วว่ามันจะเป็นตัวอะไรและยิงใส่ในระยะที่ยากจะพลาด เสียงร้องของเจ้าตัวประหลาดเหมือนเสียงคนไม่มีผิดกระสุนนัดนั้นทำได้เพียงให้มันได้รับความบาดเจ็บร่างซวนเซไปในอากาศคล้ายจะตกลงพื้นก่อนจะประคองตัวบินหายเข้าไปในป่าลึกผมรู้สึกใจคอไม่ดีเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องแหลมดังแว่วออกมามันเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นยิ่งนักก่อนจะเงียบเสียงไปในที่สุดแต่ความรู้สึกกลัวมันบาดลึกเข้ามาแทนที่ผมเองก็ใช่ว่าจะไม่รู้อะไรเลยพอจะเดาออกว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรและมันต้องหาทางกลับมาแก้แค้นไม่ว่าทางใดทางหนึ่งผมนั้นระมัดระวังตัวเสมอ บรรดาสรรพของขลังของแทนตัวครูบาอาจารย์มีไว้ป้องกันตัวพร้อมผิดกับครูสมชายที่เป็นคนสมัยใหม่ไม่ยอมเชื่อเรื่องจำพวกนี้บอกแต่เพียงมันเป็นค้างคาวยักษ์รุ่นพันหายากไม่แน่อาจจะบินไปตายไม่ไกลจะหากล้องมาถ่ายเอาไว้บันทึกสถิติโลกเป็นการพูดในเชิงตลกคะนองมากกว่าจะจริงจังช่วงเช้ามืดครูสมชายเริ่มรู้สึกผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกายรู้สึกปวดหัวตัวร้อนคล้ายคนจะเป็นไข้กับอีกอาการคือรู้สึกกระหายน้ำตลอดเวลาผมต้องช่วยประคองครูสมชาย ระหว่างทางไปพบเข้ากับคนแก่ท่าทางใจดีเดินสวนทางมาแกบอกว่ามาหาน้ำมันยางพอเห็นสีหน้าซีดเซียวของครูสมชายแกก็เลยชวนให้ไปพักที่กระท่อมมีสมุนไพรช่วยบรรเทาอาการไข้ให้ได้พอไปถึงก็นำขันน้ำส่งให้ครูสมชายรับมาดื่มยังเต็มกระหายหลังจากนั้นตาแก่ได้นำสมุนไพรหลายแขนงมาต้มให้ดื่มแกมีอาการดีขึ้นตาแก่บอกว่าครูสมชายโดนคุณไสยให้รีบกลับไปให้ผู้มีวิชาช่วยแก้ไขไม่เช่นนั้นจะมีอันเป็นไป ฟังที่คุณพูดมามันเป็นกระหังดงนะครับ ครูสมชายไม่น่าไปดิงหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆตาสุยรับฟังเรื่องราวแล้วโคลงหน้าผมก็มีส่วนผิดด้วยที่ตอนนั้นห้ามครูไม่ทัน ช่างเถอะครับคุณใครผ่านไปป่าแถวนั้นมักจะเจอมันทำตัวเป็นเจ้าป่าที่เที่ยวระรานคนสักวันต้องได้เกิดเรื่องแน่ดีเหมือนกันผมจะได้จัดการให้สิ้นเรื่องสิ้นราวไปสักทีพรุ่งนี้เราจะทำทีเข้าป่าล่าสัตว์นะครับผมจะเตรียมกระสุนที่ผ่านพิธีล้างอาถรรพ์เอาไว้จัดการกับผีร้ายได้ทุกชนิดรับรองมันได้เจอทีเด็ดผมแน่ <laughs> ตาสุยขอชนแก้วกับผม ตกลงเราต้องไปที่โป่งนกเปล้าใช่ไหมครับ คราวนี้ไม่ได้ไปยิงสัตว์แต่ไปยิงกระหังผมรู้สึกห่อเหี่ยวแต่ภาระต้องจำยอมคุณพักผ่อนเถอะครับเก็บแรงเอาไว้เดินทางพรุ่งนี้ ครับตาสุย ผมรับเอาเสื่อหมอนมุ้งที่เจ้าบ้านเตรียมไว้ให้จัดการที่หลับที่นอนของตนเองไป วันรุ่งขึ้นผมทำแบบเดิมกับที่เดินทางไปกับครูสมชายคือให้ตาสุยซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อประหยัดเวลาในการเดินทาง และเดินเท้ากันต่อจนถึงโป่งนกเปล้าในช่วงเย็นคราวนี้ไม่ต้องเสียเวลาทำห้างเพราะใช้ของเก่าที่ทำไว้ครั้งก่อนลูกห้างทำจากไม้ไผ่ยังเขียวอยู่เลยก่อนจะค่ำมืดก็พากันปีนต้นไม้ขึ้นไปนั่งบนห้าง พักผ่อนไปก่อนเถอะครับถ้ามีอะไรเข้ามาผมจะเรียกเอง 2-3 วันนี้ผมคิดมากนอนไม่หลับและเหน็ดเหนื่อยกับการเดินป่าไม่รู้เป็นเพราะอะไรคืนนี้รู้สึกง่วงจนทนไม่ไหวและงีบหลับไปนานตาสุยนั่งนิ่งคล้ายกำลังทำสมาธิเพื่อสื่อสารกับสิ่งเหนือโลกจนเวลาผ่านไปดึกดื่นค่อนคืนผมตื่นขึ้นมา เผื่อว่าตาสุยจะพักสายตาบ้างจะได้อยู่แทนคุณตื่นมาก็ดีแล้วผมมีเรื่องจะบอกเกี่ยวกับกระหังดงกับคุณทั้งสองคนเกี่ยวข้องกับมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว หมายความว่ายังไงตาสุย ไม่ใช่เพราะครูสมชายไปยิงเขาก่อนหรือ ถึงได้ทำของใส่ ไม่เลยครับกระหังตนนี้ใกล้หมดอายุขัยแล้วแต่จะตายไม่ได้ต้องหาตัวแทนซะก่อนเป้าหมายคือคุณคนใดคนหนึ่งจะต้องรับสืบทอดวิชาจากมันดังนั้นพรุ่งนี้เช้าคุณต้องรีบออกไปจากป่าให้ไวที่สุดขืนอยู่นานไปพอจะเสียทีให้เล่ห์เหลี่ยมให้ไอ้กระหังตนนี้ ตาสุยกล่าวอย่างมั่นใจผมเองนั้นอึ้งแล้วอึ้งอีกไม่อาจมีความเห็นแต่การทำตามคำแนะนำเป็นสิ่งที่ดีเรานั่งกันจนค่อนแจ้งได้มีเสียงฝีเท้าคล้ายสัตว์เข้ามากินดินโป่งตาสุยกระชับปืนแน่นเล็งไปที่ร่างนั้นทันที พลันมีเสียงร้องโอดโอยดังขึ้นมาจนตาสุยถึงกับร้องเฮ้ยเมื่อเห็นร่างนั้นส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือเป็นภาษาคน เสียงคนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ข้างล่างในเมื่อมันใกล้สว่างแล้วไม่มีอะไรต้องกลัวเกรงตาสุยเลยเรียกให้ผมรีบลงจากห้างเราพบว่าเจ้าของเสียงร้องเป็นชายหนุ่มผมกับตาสุยเข้าไปดูอาการของชายคนนั้นกระสุนไม่ถูกจุดสำคัญเพียงแค่ถากบริเวณโคนขาตาสุยโครงหน้าแกไม่ได้จับปืนยิงสัตว์มาหลายสิบปีทักษะทางด้านพรานหดหายไปเยอะไม่คาดว่าจะพลาดยิงคนได้ดวงตะวันของวันใหม่สาดแสงแรงกล้าขึ้นทุกทีไม่มีอะไรเคลือบแคลงสงสัยชายหนุ่มแปลกหน้าคนนี้เป็นคนไม่ใช่ผีสางมาหลอกตาผมกับตาสุยช่วยกันประคองคนเจ็บกลับที่พักกระท่อมของเขาอยู่ในป่าอีกฟากเดินไปไม่ไกลก็ถึงพอมาถึงผมก็ต้องแปลกใจเพราะมันเป็นกระท่อมหลังเดียวกันกับชายแก่ท่าทางใจดีกว่านั้นแต่ตอนนี้แกไม่อยู่ผมเดาเอาว่าคงจะออกไปทำน้ำมันยางคนหนุ่มรูปร่างหน้าตาคล้ายด้วยน่าจะเป็นพ่อลูกกันเราช่วยกันทำแผลที่บริเวณโคนขาให้แผลไม่ลึกนักที่แรกก็แค่เลือดออกมามากผมยังตกใจเลยเมื่อทุกอย่างดีขึ้นผมกับตาตุยได้พูดคุยกับคนเจ็บเขาบอกว่าเขามาทำน้ำมันยางในป่าคนเดียวนานทีจึงจะเอาน้ำมันยางเข้าไปขายในหมู่บ้านเราพูดคุยกันอยู่ครู่หนึ่งตาสุยเห็นจะขอตัวเพราะมีภารกิจต้องกลับไปทำคนเจ็บขอเวลาไปเอาน้ำมาให้ดื่มเพราะมาตั้งนานไม่ได้ดื่มน้ำสักขันตาสุยท่าทางเร่งรีบลุกขึ้นยืนเผอิญไปชนกับขันน้ำตกหล่นพื้นเสียก่อน ผมก็เลยอดตาสุยรีบคว้าข้อมือผมพาเดินกลับทันทีผมแปลกใจที่ตาสุยพามาหยุดกลางป่าไม่ได้มุ่งหน้ากลับบ้านแกเริ่มก่อไฟหุงหาอาหารมีพกข้าวสารอาหารแห้งมาด้วยพออาหารพร้อมก็เริ่มกินกันไปตาสุยบอกกับผมว่าไม่จำเป็นต้องรีบกลับหรอกในเมื่อภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น ผมสงสัยไอ้เจ้าคนนั้นจะเป็นกระหังพยายามมองตามมันหลายครั้งมันหาทางเลี่ยงตลอด แต่หาทางเข้าหาคุณดีนะเมื่อกี้ไม่ได้ดื่มน้ำในขัน ไม่งั้นคุณได้โชคร้ายเหมือนครูสมชายแน่ผมยิ่งสงสัยหนักเข้าไปอีกตาสุยไม่เกริ่นนำก่อนหน้าเลยสักนิดอยู่ๆก็โพล่งออกมาแบบนี้ ตาสุยหมายความว่า ชายคนนั้นจะทำคุณไสยใส่ผมหรือ หนักกว่านั้นอีกครับแต่รับเอาน้ำลายกระหังเข้าไปจะได้เป็นทายาทผีกระหังเหมือนกับครูสมชายแต่ดังแก้ไขได้ทันเพราะดังถ่ายทอดได้ไม่สมบูรณ์ตาสุยพูดเหมือนเจอต้นตอของปัญหาแล้วผมถามย้ำไปอีกชายคนนั้นเป็นกระหังใช่หรือไม่แกพยักหน้ารับด้วยแววตาจริงจังแต่เจ้าคนนั้นคงเป็นคนมีวิชาอาคม พอผิดกระลำก็เลยกลายเป็นกระหังเที่ยวหากินของโสโครกก่อนจะหมดอายุไขก็เลยมองหาทายาท ฟังที่คุณเล่ามามันเล็งคนตั้งแต่เข้ามาในป่าแล้วจึงได้เดินมาเลียบเคียงในตอนหัวค่ำหมายใจจะเข้ามาไร่มนต์ดำทำให้คนเจ็บป่วยเล่ห์กลมันมากจริงๆถ้าตามไม่ทันก็เสร็จมันไปตาตุยเอ่ยขึ้นอย่างเจ็บใจ แล้วมีวิธีแก้ให้ครูสมชายหายบ้างไหมครับตาสุย เรื่องคาถาอาคม ผมไม่สันทัดหรอก แต่ถ้าใช้เล่ห์เหลี่ยม ผมมั่นใจไม่แพ้ใคร เราต้องเด็ดปีกเด็ดหางมันก่อน ผมหมายถึงกระด้งกับสากมอน จะต้องเอามาทำลายเสียก่อน ถึงจะฆ่ามันได้ ต้องชิงลงมือทำก่อน ที่ความเป็นทายาทจะเข้าถึงครูสมชายเต็มตัว กระหังตนนั้นก็จะตาย นั่นแหละการถ่ายทอดทายาทถึงจะเสร็จสมบูรณ์ แต่เราต้องชิงลงมือก่อน แล้วตาสุยก็วางแผน ให้ผมย้อนกลับไปขออาศัยพักที่กระท่อม เพื่อตามหาของสำคัญ จะทำผิดพลาดไม่ได้ เพราะมันหมายถึงครูสมชายต้องกลายเป็นกระหังไปจริงๆ ในเย็นวันนั้น ผมคนเดียวที่ต้องย้อนกลับไปที่กระท่อม จะขอนอนพักค้างคืนด้วยสักคืน หลายครั้งที่ถูกรบเร้าให้ดื่มน้ำกับกินอาหาร ผมปฏิเสธโดยอ้างว่า จัดการเรื่องปากท้องมาก่อนหน้าแล้วไม่ต้องเป็นห่วง พอค่ำหน่อย ผมก็แซงขอตัวหลับนอนก่อน เจ้าคนผีกระหังเดินหายไปทางหลังบ้านไม่ให้ผมรู้ตัว เพื่อจะออกหากินและกลับมาอีกครั้งในค่อนแจ้ง โดยที่ผมคอยจับตาดูว่ากระหังตนนี้ได้นำกระด้งกับสากมอนของมันไปซ่อนไว้ที่ไหนกันแน่ กลางวันผมออกไปหายิงสัตว์ กลางคืนผมกลับมานอนที่กระท่อม ทำเช่นนี้อยู่ถึง2 คืน และแล้วเจ้ากระหังดงก็ชะล่าใจ ถอดเอาของสำคัญเก็บไว้ แล้วร่ายมนต์บังตา ไม่ให้ใครเผลอไปหยิบมาได้ และมันก็เข้าไปเก็บตัวในกระท่อม เป็นเวลาค่อนแจ้งแล้ว ผมทำทีจะออกป่าหายิงสัตว์ แต่ก็ตรงดิ่งไปหาพรานสุย ให้แกร่ายอาคมแก้เพื่อเอากระด้งกับสากมอนมาทำลาย เราสองคนย่องกลับมาอีกครั้ง ผมหยิบเอากระด้งไปกำจัดด้วยการเผา ส่วนสากอันนั้นนำไปฟาดใส่ต้นไม้จนหักครึ่ง โยนเข้าไปในกองไฟที่ไหม้กระด้งอยู่นั้น ให้ลุกไหม้เป็นเถ้าถ่านไปพร้อมกัน ส่วนตาสุยเอาไม้ไผ่เสี้ยมปลายแหลมน่ากลัว ย่องไปที่ใต้ถุน ทันใดนั้นผมก็ต้องสะดุ้งโหยงกับเสียงกรีดร้องโหยหวน กระท่อมสั่นโครมโครมไหวเฮือกอย่างน่ากลัว ไม่ต้องเดาก็รู้แล้วว่าคงจะถูกไม้ไผ่เหลาอันแหลมคม แทงใส่ร่างของมันจากเบื้องล่าง จากมือของตาสุยนั่นเอง ผมแทบไม่เชื่อสายตาตอนขึ้นไปดูศพ คนหนุ่มที่แท้คือตาแก่ท่าทางใจดีคนนั้น ที่อ้างว่ามาทำน้ำมันยางคนเดียวในป่า อวสานของกระหังในดงลึก มีเพียงผมกับตาสุยเท่านั้นที่รู้ เราสองคนช่วยกันเผากระท่อมกระหังอาคม ทิ้งจนวอดวาย แล้วรีบออกไปจากป่าทันที หลายวันต่อมา อาการของครูสมชายเริ่มดีขึ้น จนร่างกายเป็นปกติในที่สุด ครูสมชายบอกกับใครต่อใครว่าตนเองเป็นไข้มาลาเรีย และรักษาก็หายแล้ว ภายหลังจากข่าวการอาละวาดของกระหังดงเงียบหายไป ชาวบ้านในเขตป่าดงใหญ่ ออกมากรีดยางในตอนกลางคืน จับกบจับเขียดวางเบ็ดปลา ทำมาหากินกันไปตามปกติ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด